เปล่าเปล่าเปิดขึ้นได้เลยขึ้นได้เลยปิดไม่อยู่ละ
ดูยังไม่มาเลยคนดูอยู่ด้วยกัน
อืม
3 2 1ไป
สวัสดีครับคุณผู้ชม Headlightmag คลิปทุกท่านครับจิมมี่ธนเทศธนเนศใส ขออนุญาตเอามาสออกกันไม่ใช่อะไรนะ เราอยู่ในงาน Big Motor Sale นะครับเราอยู่ในงาน Big Motor Sale วันนี้ต้องบอกว่าจะมีงานไปตั้งแต่วันที่ 19 จนถึง วันอาทิตย์หน้า นะครับถึงวันอาทิตย์หน้าแล้วกันประมาณนั้น งานฮะ
งาน
โอเคตอนนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมจิมมี่นะครับแล้วก็ถือกล้องอยู่จะเป็นมาร์กนะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราจะบ้านๆกันนิดนึงนะฮะเพราะว่าวันนี้จะพาคุณมาชมกับรถบ้านๆแต่ราคาไม่บ้านด้วยเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่นี่ทุกท่านครับ Honda BR-V ใหม่ไปดูกันเลย โอ้โห เป็นไงฮะ คือ ต้องบอกก่อนว่า Honda BR-V เนี่ยนะตัวนี้เนี่ยเปิดตัวในตลาด มาสักพักหนึ่งแล้วนะครับที่อินโดนีเซียแล้วก็ยอดขายก็คือดีอยู่ที่ประมาณหนึ่งนะฮะ ไฟหน้าเป็น LED กระจังหน้าเป็น Piano Black นะครับ ถ้าถามว่าดีไซน์มันแปลกตาขนาดไหนไหมผมมองว่าดีไซน์มันก็ไม่ได้แปลกตาอะไรขนาดนั้นเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงมันคือการนำเอาชิ้นส่วนหลายสิ่งหลายอย่างนะครับของ BRV รุ่นที่แล้วกับรุ่นแล้วก็ดีไซน์ใหม่เนี่ยกับ Honda City เนี่ยมา merge ร่วมด้วยกันนะครับเอาละทีนี้หลักๆนี่นะครับอยากจะพาคุณไปดูก่อนว่า ดีไซน์ข้างนอกก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะไม่ได้แตกต่างอะไรกันกับเวอร์ชันอินโดนีเซียในก่อนหน้านี้ทีนี้บอกก่อนว่าทุกท่านมีอยู่3สีเท่านั้นถ้าคุณจะซื้อนะมันมีแค่3สี ขาวดำเงิน และราคาแตกต่างกันด้วยเริ่มต้นที่ 915,000 บาทแล้วไปจบที่ 977,000 บาทในตัวท็อป EL สี เงินซึ่งเขาตั้งราคากันแบบงุนงงดีเหมือนกันอ่ะทีนี้ พาไปดูคันข้างในไปดูคันข้างในกันเลยดีกว่านะครับ อ๋อมือจับประตูอ่ะให้ฟัง feeling มันก็เป็นแบบ Honda แบบที่เราคุ้นเคยกันนะฮะเปิดประตูเข้ามา คือดูข้างในแล้วนะครับต้องบอกก่อนหรือว่า
ฝั่งหูนี้หน่อย ฝั่งนี้หน่อยโอเคอ่ะพูดเลย
คือดูข้างในแล้วนี่นะต้องบอกเลยว่า เขาพยายามที่จะให้มันเป็น CRV Junior เขาพยายามให้มันเป็น CRV Junior ในทุกมิติแต่ในความเป็นจริงนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเราอยากให้คุณดูตรงนี้มา นี่คือตัว EL นะครับ ต้องบอกก่อนว่า เบาะรองนั่งสั้นว่ะ เบาะรองนั่งสั้นสั้นอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ จะพยายามทำแบบรถยุโรปก็คือทำ slope ตรงนี้ไปนะครับ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ย เบาะเนี่ยโอเคมันปรับสูงต่ำได้ค่อนข้างจะเยอะประมาณนึงอ่ะเดี๋ยวจะปรับให้ดูว่ามันสูงขนาดไหน ปรับกันอย่างนี้เลยนะครับจุดปรับกัน เราจะชนเพดานไหมวะ เฮ้ย เกือบชน สูงจนเกือบจะชนเพดาน นะแต่ว่าถ้าลองกดลงเตี้ยสุด เราจะกดให้เราเตี้ยเร็วสุด ก็โอเคนะ ได้อยู่ แต่ว่า โอ้โหกดนาน <laughs> เมื่อย จริงๆตำแหน่งนั่งขับอะมันโอเคนะครับเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกคือเขาพยายามจะให้มันเป็น CRV Junior นะฮะทั้งโจทย์งานดีไซน์ต่างๆเนี่ยแม้กระทั่งพวกแผงสวิตช์ต่างๆแม้กระทั่งพวกงานดีไซน์มีการบุนุ่มหุ้มหนังมาให้ประมาณหนึ่งนะครับก็พยายามจะให้เป็น CRV Junior นั่นแหละพวงมาลัยปรับสูงต่ำได้ แต่ยืดเข้ายืดออกไม่ได้นะ โอเคมีสวิตช์แอร์เป็นแบบ auto เป็นแอร์ auto เป็นแอร์ปุ่มกดนะครับมี Max Cool ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ ส่วนพลาสติกด้านบนนั้นเป็นพลาสติกแบบเดียวกันกับที่คุณค้นพบได้ใน Honda City รุ่นปี model year 2010 2008 โอเค แผงบังแดดโอเคมีไฟแต่งหน้ามาให้เป็นแผงพลาสติกแข็งนะครับและมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะซึ่ง Altis มีมาให้แค่ฝั่งเดียว เสียงดังอยู่เหมือนกันนะ ส่วนมาตรวัดนี่ถามว่าสวยไหมก็สวยอยู่นะครับ แต่ว่ากุญแจรีโมทไม่อยู่นะฮะมาตรวัดก็พอใช้ได้นะครับก็เป็นมาตรวัดแบบ standard หน้าจอก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ Air Auto มี Max Cool มาให้นะครับ ราคา เกือบล้านเบาะยกมือก็จริงฮะ โอเคทีนี้นะครับอยากจะพา ไปดูที่เบาะแถวกลางกันมานี่การขึ้นลงค่อนข้างง่ายเห็นไหมฮะขึ้นลงค่อนข้างง่ายแล้วก็สะดวกสบายพอสมควรเลยทีเดียว อ่ะมากุญแจโอ้ขอบคุณมาก ไม่สตาร์ทแต่จะให้ดูข้างในมา อ้าวดูนิดนึงอ่ะ ดูมาตรวัดนิดนึง ก็สวยอยู่ประมาณนึงได้อยู่ได้อยู่อ่านง่ายเฮ้ยฟอนต์ตัวเลขใช้ได้นะ
เหมือนซิตี้ผสมกับ อะไรสักอย่างที่เป็นหน้าจอกลางที่เป็นไม้
เออของ Honda ใช่ไหมฮะ
อืม
ส่วนชุดเครื่องเสียงก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะก็หน้าตาคุ้นเคยกันดี นะครับ
สีฟ้าเพราะฟิล์มนะจ๊ะ
ฟ้าเพราะฟิล์มนะครับเพราะว่าถ้าเราจะให้ไปแกะออกก็จะประมาณนี้แต่โอเคเราปิดไว้ก่อนแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวรถมันจะเป็นรอยนะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น Max Cool นะฮะซึ่งเราก็คงจะไม่เปิดตรงนี้ ถามว่ามีฮีเตอร์ไหม เผื่อไว้มีฮีเตอร์ไหมสุด28โอเคไม่มีฮีเตอร์จ้า
ไม่มี
ไม่มีฮีเตอร์นะจ้าเอาตามนี้แล้วกันโอเค แต่เบาะนั่งไม่นั่งคือมันหนามันพยายามจะเป็นหนังแบบแน่นนุ่มอ่ะ พยายามจะเป็นแบบแน่นนุ่มแต่ว่าเบาะนั่งไม่ถึงกับสบายมากมายนักนะครับ โอเคทีนี้นะฮะ ให้ดูตรงเบาะแถวกลางกันบ้างดีกว่านะครับ เฮ้ยเบาะแถวกลางการขึ้นลงโอเคนะ โอ้โห เฮ้ยสบายขึ้นลงดี โอเคขึ้นลงดีเบาะก็เอนประมาณนึงนะครับ ก็ ปรับเอนได้ไหม อ๋อเนี่ยมีคันโยกตรงนี้ปรับเอนได้ ปรับตั้งปรับเอนได้นะครับโอ้อยู่เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวค่อยรอ full review อีกทีแล้วกันนะแต่ที่แน่คือเบาะหลังอ่ะปรับเอนได้เยอะแต่ว่ามุมเงยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะนั่งชันขานิดนึงเหมือนรุ่นที่แล้วเลย แล้วทีนี้ถามว่าถ้าจะไปนั่งเบาะแถว3นั่งได้ไหม flip ขึ้นอย่างนี้มันจะปีน เบาะแถว3ตัวผมนั่งได้ ตัวผมนั่งได้โอเคเห็นไหมฮะเนี่ยล็อกนี้เลย แต่หัวจะเฉียวเฉียวนิดนึง หัวยังมีเฉียวเฉียวนิดนึงนะครับยังมีเฉียวเฉียวแต่ไม่ติดนะ ไม่ติดมี blower มาให้ตรงนี้ด้วยนะครับแถว3ตรงนี้มาให้ ทุกท่านครับจะบอกไว้ก่อนว่า งานนี้ Honda ค่อนข้างจะจัดเต็มพอสมควร นะครับเพราะว่าโอ้พนักพิงหลังตรงนี้ถือว่านุ่ม นุ่มสบายเป็นสปริงเลยทีเดียวนะฮะแล้วเบาะรองนั่งโอเคมันก็แน่นนุ่มละเบาะหนานุ่มดี กลายเป็นว่าเบาะแถว3นี่คือนุ่มสบายเนี่ยการแล้วการลุกเข้าออกการลงจากรถเนี่ยเห็นไหมค่อนข้างสะดวกแล้วก็ง่ายดายใช้ได้ทีเดียว โอเค ถามว่าเครื่องยนต์ใช้เป็นเครื่องยนต์อะไรทุกท่านนะครับ L15A นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี 121 แรงม้า แรงบิดสูงสุด145 นิวตันเมตร แล้วก็มาพร้อมกับระบบ Honda Sensing นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะมาเต็มพอสมควรทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น LCAS CMBS นะครับ LDW RDW แล้วก็มีระบบเตือนให้ออกตัว ไปข้างหน้าด้วยนะครับ หลังจากที่การจราจรเคลื่อนตัว ทุกท่านครับมาชมคันจริงได้ในงาน Big Motor Sale นะครับ ระหว่างตั้งแต่วันนี้จนกระทั่งถึงวันอาทิตย์ของสัปดาห์หน้าเลยทีเดียวนะครับ เอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะบิน
หาให้เร็วที่สุดพี่
เดี๋ยวว่ากันอ่ะทีนี้มีคำถามต่อมาว่า
ดันกระบาลไหมบอก
เบาะดันกระบาลไหมเบาะไม่ดันกระบาลแต่ว่าพนักศีรษะ แน่นแข็ง แน่นนุ่มแข็งแล้วก็ในขณะเดียวกันคือ มันไม่ได้สบาย คือเขาพยายามจะให้มันเป็น CRV Junior แต่ในความเป็นจริงแล้วเราว่ามันเป็น low cost CRV อ่ะ low cost CRV ผสมกันกับ Honda BRV Gen ที่แล้วนะฮะประมาณนั้น
ทำไมตั้งราคาแพงจัง
ทำไมตั้งราคาแพงใจใช้ไม่ได้อยู่ Product Planning Honda ฉันตอบไม่ได้ มีเวลาเขาให้เวลาเราไลฟ์แค่ 10 นาที แล้วเราเป็นรายแรกที่ไลฟ์เพราะฉะนั้นมันทุกอย่างมันจะจำกัดจำเขียนอย่างนี้ เดี๋ยวไว้รอดูใน full review เดี๋ยวรอวันที่คิวเขาไปขับ ลองขับกันนะครับ ก็น่าประมาณสัปดาห์หน้า เดี๋ยวเราคงจะบอกได้มากกว่านี้ว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหน นะฮะ
มี blind spot ไหมมีกล้อง360ไหมไม่มีมีแต่ Lane Watch
มีแต่ Honda Lane Watch ใช่นะครับ ไม่มี Blind Spot เป็น Lane Watch แต่คือ Honda เขา Honda ในเวอร์ชันไทยยังเป็น Lane Watch แต่ว่า Honda CRV Gen ใหม่มันในเมืองนอกมันมาเป็น Blind Spot ให้ นี่เลย
เทียบกับ Xpander เป็นยังไงมั่งถ้าภาพรวม
เทียบกับ Xpander เอาตรงๆนะ ถ้าเทียบกับ Xpander ฉันชอบเบาะ Xpander มากกว่า แต่ว่าในตำแหน่งนั่งแถวหลังสุด เฮ้ย BRV ยังคงทำได้ดีจนกระทั่งรู้สึกว่า เฮ้ย impress ก็คือดีพอๆกับรุ่นเดิมมาแหละ แล้วเบาะมันก็นุ่มเป็นสปริงเลยทีเนี้ยไอ้เบาะแถว3อ่ะ นั่งสบายแต่ว่าต้องชันขานิดนึง
ภาพรวมแล้วจะดีกว่าตัวเก่ามากไหม
มันเหมือนกับการเอาตัวเก่ามา Big Revise แล้วก็ใส่กลิ่นอายความเป็น CRV Gen 5 ปัจจุบันใส่เข้าไปอ่ะ มันไม่ใช่การปรับโฉมหรือการเปลี่ยนโฉมอะไรก็ตามที่แบบโอ้ completely change ขนาดนั้น แต่คือมัน เอางี้มันคือ ยังไงดีล่ะ มันเหมือนกับ BRV ที่ไปBRV ที่เหมือนกับว่าไปนอนค้างคืนกับ CRV มาคืนหนึ่งอะ ฉันไม่รู้จะพูดยังไงแต่มันเป็นอย่างนั้น
จะมีเครื่อง HEV ไหม
HEV กับรถจากอินโดนีเซียแบบนี้นะตอนนี้ยังไม่มี
แล้วถ้าตัวนี้กับเช็คล่ะ ราคา
<coughs> ตอบยากเลย ถ้าตัวนี้กับนิสสันคิกใช่ไหม มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะซื้อรถไปทำอะไร ถ้าคุณจะซื้อไว้นั่งใช้งานกันในครอบครัว โอเค BRV น่าจะตอบโจทย์ได้ประมาณหนึ่งและดีกว่า แต่ถ้าคุณจะซื้อรถแล้วไว้ใช้ในเมือง และขับในเมืองไปหลักต้องการความคล่องแคล่วคล่องตัวและประหยัดน้ำมันนิสสันคิกครับ
ใช้ตัวเก่าอยู่ควรเปลี่ยนเป็นตัวนี้ไหม
ถ้าใช้ตัวเก่าอยู่ควรเปลี่ยนเป็นตัวนี้ไหม มันก็ยังไม่ได้เกิดความรู้สึกว้าวมากพอที่จะทำให้รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ เพราะราคานี้เอาตรงๆว่าราคามันตั้งโดด ซึ่งสาเหตุที่ราคามันตั้งโดดเพราะว่าเขาอัดไอ้แพ็กเกจ Honda Sensing มาให้ไง อย่างที่บอกอะคือความแพงมันอยู่ที่ Honda Sensing และมันมีตั้งแต่ตัวถูกสุด
รถอินโดพูดว่าจะมี Honda Connect ไหม
Honda Connect ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวขอไปเช็คให้อีกทีหนึ่งแล้วกัน รอเช็คได้ในบทความนะฮะ
มันจะเป็นเหมือน Honda Freed ไหม
มันจะเป็นเหมือน Honda Freed ไหมเอาทุกวันนี้เอางี้ต้องใช้คำว่ามันจะมีชะตากรรมเหมือน BRV ปัจจุบันไหมมากกว่า ซึ่งดูจากการตั้งราคาแล้วก็ likely to be like that มีคำถามอื่นไหมเอ่ย ไม่มีแล้วนะครับโอ้ฮะ
อีกอันหนึ่งเทียบกับ Veloz
ถ้าเทียบกับ Toyota Veloz เหรอ ถ้าในแง่ของ feeling material นะ เอา feeling ของเบาะนะ วัสดุเบาะต่างๆเนี่ย BRV ดีกว่า Veloz นิดเดียว แต่ถ้าเป็นชิ้นแดชบอร์ดเนี่ย เอาตรงๆว่าชิ้นแดชบอร์ดใช้พลาสติกแบบเดียวกัน ก็คือกระหลงโป้งประมาณหนึ่งพอกัน แต่ว่าในแง่ของ touching switch ต่างๆเนี่ยไล่เลี่ยกันมาก แต่ถามว่าถ้าจะเทียบระหว่าง Veloz Veloz มันถูกกว่า แล้วจำได้เลยว่าสมรรถนะอาจจะไม่ได้ถึงกับดีเท่ากับ BRV เพราะ BRV นี่อย่างน้อยเครื่องมัน 121 แรงม้า 145 นิวตันเมตร มันคือเครื่องคล้ายๆกับตัวเก่า คล้ายๆกับตัวเก่านะ นั่นหมายความว่าอย่างน้อยๆสมรรถนะน่ะมันการันตีแล้วว่ามันแรงกว่า Veloz แน่ และถามว่าประหยัดน้ำมันกว่า Veloz ไหม เขาเคลมในโรงงานอยู่ที่ 16.1 ใช่ไหม ถ้าเรา test จริงเราอาจจะได้ประมาณสัก 15 อะไรประมาณนี้ Veloz ต้องไปดูอีกทีว่ามันเท่าไหร่ โอเค วันนี้นะครับ จิมมี่ธนเทพธนใส และ Headlight Mag Clip ก็พามาไลฟ์ดู Honda BR-V กันสั้นๆ วันนี้อยากจะบอกว่าขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ